ครับ Official
เออซันเนี่ยเขาไปซื้อเบียร์เนี่ยเมื่อกี้ซื้อขนมมาปะ
ซื้อมาซื้อมาซื้อมา
เออเนี่ยกูซื้อไอเนี่ยเบียร์มา6 ขวดเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งกินกันเว้ยเพราะว่าที่บ้านแม่งมีอยู่นิดหน่อยแล้วคือพ่อกูกินเหลือไว้อะแต่ว่าเป็นเหล้านะ มา เออมึงปิดประตูรถด้วยลงรถด้วยนะเว้ย
ได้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 
หันหลังดิ
อ่ะ
เอ้ย
พี่ทำไมเนี่ย
อยู่หน้ามันเคี้ยวเขาตีตูดทิ้งไม่ได้เหรอวะเพื่อนกันเนี่ย
เจ๊
เอากลับมาแล้วเหรอ
เอากลับมาแล้วพี่
ไป
ไปโกงเว้ยโกงเว้ย
กลับมาแล้วไป
แก้วใครวะขอเอาไปกันนะ ไป
เอ้ยทีกลับมาแล้วทุกคน
ไปทุกคนกินเว้ยกินเว้ย
กินอะไร
เอาแล้วไอ้ซันอ๋อซันอยู่นี่กูนั่งข้างซันแล้วกันนะ ไปนะคนนั่งเอ้ยไหนย่าเสร็จยังอ่ะเฮ้ยมาไม่เบลจานมาดิ
อ๋อแป๊บซี่จานใช่ไหมพี่จานนะ
เออเอาจานมาบ้างดิ โหมึงก็ใจร้อนเกินมึงรอจานกันสิโห เฮียเอ้ยไม่คือวันเนี้ย
เออ
เดี๋ยวกูต้องทวนหนึ่งนะมันต้องแบบอลังการเอา ยืนตรงนี้มั่งเลย
ของอย่างขโมยของ
อ่ะกูยืนตรงโต๊ะแล้วแป๊บนึงแล้วกันนะอ่ะคือวันเนี้ยบนพิเศษเว้ยกูชวนพวกมึงเนี่ยมาปาร์ตี้เว้ยเพราะว่า รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ไอ้ซันมาติดมหาลัยแล้วเว้ย ไอ้ซันน่ะ มหาลัยเนี่ยที่ฮอกวอตส์อะ ที่แฮร์รี่พอตเตอร์เล่นด้วย
เฮ้ย
เออไม่ได้ขี่ไม้กวาดนะเนี่ยพวกเนี้ย
เฮ้ย
เราขับมอเตอร์ไซค์ไปขี่ไม้กวาดนะเออใช่ไหมซัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเนี่ยวันนี้เลยกูเลี้ยงเต็มที่ใครกินอะไรกินเลยอยากสั่งพิซซ่าอยากกินอะไรสั่งเลย
ที่สาม
เอ้ยแป๊บนึงนะทำไมตังค์ในบัญชีผมหายไปไหนวะ
ไม่เกี่ยวเลยไอสัตว์อันนั้นมึงใช้จ่ายเองเฮียมึงมาโทษกูทำไม เนี่ยมึงจะโยนจะโบยกูว่ากูขโมยตังค์ ไอ้พานแล้วเมื่อไหร่มึงตัดผมสั้นเนี่ยมึงไว้เป็นพิเศษเลยนะไอสัตว์ ไอ้เฮียเป็นผู้ชาย
อะไรครับพี่น่าได้อีกครับ
ไว้ผมพิเศษเลยเฮีย เออมาเดี๋ยววันนี้กินกันให้เต็มที่เลยเว้ยเอาไหนอะในเบียร์ อ๋อเบียร์ที่กูนี่ว่ะเดี๋ยวเอามาเอาไปแช่แล้วก็เอาเบียร์แก้วมาน้องสุดยอดเทใส่แก้วเลยไหนใครไม่ได้บ้างเอาซันได้ยังมึง
ได้ละได้ละ
เออชนเว้ยชนเว้ยชนเว้ย
พี่เอาพี่
ชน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 
อ๋อ สุดยอดเว้ยสุดยอดเว้ย โอ้ยมากิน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 เอาแล้วมึงไม่นั่งกินละไอ้บาส
บ้านมานั่งดิบ้าน
โหมึงเนี่ยเมื่อไหร่มึงจะจบม.4 เนี่ยกูเห็นมึงเรียนมา2 ปีแล้วเนี่ย
เรียนมา2 ปี
โอ้โหเฮียเรียนม.4 มา2 ปียังไม่จบเลย
ผมได้พี่มา
ได้กูมาเห็นแล้วกูจะจบเลยเนี่ย
เอาก่อนหน้านี้พี่สอนผมมาอย่างเงี้ย
ฮะ
ก่อนหน้านี้พี่สอนผม
ไม่อันนั้นมึงจำแต่เรื่องไม่ดีไงกูสอนสิ่งดีๆมึงก็ไม่เอาไง เฮ้ยคุณตะถ่านหมดแล้วป่ะนั่นอ่ะคุณไปเติมถ่านสิ
ถ่านหมดแล้วนี่
ถ่านมันหมด
ฝากเติมถ่าน
มานั่งทุกคนมา เอาดีกว่า
พี่ธีชั้นไหนแล้วนะพี่
อะไรนะ
พี่ธีเรียนอยู่ถึงไหนแล้วนะพี่โอ้
พี่เหรอ
ใช่
พี่อยู่ปี2แล้วไอ้ซันมึงขึ้นไงเป็นรุ่นน้องไงเดี๋ยวพี่คีเนี่ยปีนี้ปี4จบแล้วเนี่ย
โอ้ยแก่อะ
เอา มึงก็ม.4 เท่ามันเนี่ยแต่แค่ไอ้บาสแม่งซ้ำชั้นตายห่าแล้วอะ
ไอ้
ขอบคุณที่ชมแล้วกัน
เกี่ยวอะไรอ่ะ เกี่ยวอะไรอ่ะโหล
แบบนี้แหละไอ้โลกโซเชียลเนาะมันต้องมีการบัฟกันบ้างว่ะ เฮ้ยไม่ครับ
ค่ะ หนูเจอไอจีสาวมาแบบสวยๆพี่แบบสนใจผู้หญิงบ้างไหม
ไหน
พี่สาวไม่เอาดิกูเบื่อผู้หญิงแล้วว่ะมัน
ไหน
ไอ้บาสเขาเสนอกูมึงเสือกอะไรเนี่ย ไม่คือหลังจากพี่อกหักกับพี่ก็ อยากพักเรื่องหญิงว่ะ
อุ้ย
อ๋อไปต่อเรื่องหนุ่ม
ไอ้เฮียไม่มี หมายถึงว่าอยากพักใจไงมันเหนื่อยไง อาซันเยอะๆมึงอ่ะ
โอเค
ไม่ดูดีๆสถานะเขามีผัวแล้วไอ้ห่า
เอาเขามีแล้วเหรอ
เอาแล้วเราชอบเมียเขาไม่ได้ชอบผัวเขาสักหน่อยเฮีย
ใช่เราชอบเมียเขาเราไม่ได้ชอบผัวเขา
เมื่อกี้เนี่ยนะผมรักพวกเขาโอ๊ยตายผมรักพวกเขา
ผมไม่กินเบียร์พี่
เฮ้ยเจ๊เปล่า
อะไรใครไม่กินเบียร์
วันนั้นยังเห็นกินอยู่เลย
โอ้โหเฮียมออกบ้านมาเลยไม่กินเบียร์แต่ที่จริงเบียร์แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเว้ยมึงอย่างเงี้ยไปนะเว้ย มึงพูดเข้าใจปะพวกมึงพูดรู้เรื่องดี
โอเคเข้าใจ
ไอ้เหี้ยเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่องพวกมึงอะตลอดเลยเดี๋ยวกูเยี่ยวนึง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ หยอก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 เล่นตลกไงเป็นติดตลกอะไรเงี้ยอะ
คุกกี้ใครทำ
โห
กี้
ตา
เอาไว้
มึงกินไวน์เลยเหรอวะ
เฮ้ยอันนี้มันเก็บไว้นานเลยนะเนี่ยของแพง
ของแพงสิมึงเอาจากล็อกมึงเอาจากของพ่อกูไปเนี่ย
ใช่ตู้โชว์พ่อมึง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกลับมากูโดนตีทำไงอะ กินได้กินได้ไม่เป็นไรค่อยบอกว่าแมวทำตกแล้วกัน
โอ้แมวทำตก
กูโทษแมวหมดอะไอสัตว์ไม่สนลูกใคร ไม่เว้ยแต่จริงๆ จริงๆเอาเบียร์มาเพิ่ม
เฮ้ยเบียร์หมดแล้วอ่ะ
เออสุดยอดว่ะเบียร์หมดแล้วเหรอ
เนี่ยเหลือแต่โค้กแล้วอยากกินเบียร์
โอ้พวกมอมเหล้ากูไม่ได้พวกมึงอะไรกูกินเยอะแยะวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้
ประหยัดประหยัดหน่อย
โอ้โหไอ้คีมึงก้มดิมึงก้มดิคี มึงก้ม มึงก้มดีมึงมอมเหล้ากูส่งให้กูอย่างเดียวเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยเอาเนี่ยมาให้ ไอ้ซันมึงกินเยอะๆดิ พี่คีมองไอ้ซันดิมองไอ้ซันดิ เอ้ยไอ้ซันไม่หมดไม่หมดไม่กลับนะเว้ยไม่หมดไม่กลับนะเว้ย ชนเว้ยชนเว้ย
ชนชน
ชนชนกินให้หมดซันเว้ย
ประเด็นคือสรุปกูซื้อเนื้อมาไม่แดกไอ้เหี้ยแดกแต่เบียร์พวกมึงอะ
ก็เดี๋ยวกินมันเรื่อยๆไงมึงดูฟ้าไม่ค่ำเลย
พอเมาแล้วก็เลิกแดกไอ้พวกมึงอะ
เบียร์ขวดสุดท้ายแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่
ในตู้มีอีกในตู้มีอีกเฮ้ยไอ้ซันมึงเมาแล้วปะเนี่ยเห็นหน้ามันแดงๆแล้วเนี่ย
เนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
เอองั้นเดี๋ยวพวกมึงกินพาเดี๋ยวกูไปซันไปล้างหน้าอะไรแป๊บนึงงั้นมันได้สั่งๆไปซันลุกขึ้น ฝากเก็บด้วยฝากเก็บด้วย
โอเค
มาซันมา
ล้างแก้วอีก
ปาร์ตี้
มาไอ้ซันมึงมาล้างหน้าก่อนมา เนี่ยมาดูล้างหน้าล้างหน้า มึงไหวปะเนี่ย หรือว่ามึงจะนอนพักสักแป๊บนึงไหม
ก็น่าจะนอนนั่นแหละ
มา กูไปส่งที่ห้องมา เอามึงนอนห้องกูก่อนก็ได้ห้องแม่กูมันนี่ไงส่วนตัวเขา
ได้ นอนอะไรกัน
นอนก่อนเลยเว้ย เฮ้ยซันมึงแบบมึงมีแฟนเหรอวะ
ไม่มีอ่ะ
กูขอที่ตูดมึงทีนึงดิ
โอ้ย
เฮ้ยซันตูดมึงแน่นยังวะ
โอ้ย
เฮ้ยซันมึงเคยได้ยินคำนี้บอกว่าเพื่อนกันมันดีอะไรเงี้ย กูขอสักทีแล้วกัน
ไปเล่นกันเถอะ ไปเล่นเฉยแล้วไปดื่มแต่เดี๋ยว
อะไร มาทำไม
อะไรทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร
พี่ชายหนู
อะไรกันอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ชายหนู
ไม่ได้ทำอะไรเลยถามซันดูซันทำอะไรเปล่าวะ
เออ
มีอะไรกันอ่ะ
ก็เกือบ
เฮียซันเพื่อนกันน่ะ ไม่เราคือเราไม่ได้มีอะไรกันเว้ยเราไม่ได้มีอะไรกันเว้ยเราไม่ได้ฮะ
รหัส Netflix รหัสอะไรอ่ะ
มันจะดูทำไมออกไปคนเขาจะธุระกันออกไป
เอ้ยที่นี่ของใครอ่ะ
ฮะ
กางเกงในใคร
สีชมพูเนี่ย
อ๋อของพี่ของกูเอง
ใส่สีชมพูด้วยเหรอ
อ๋อ
เฮ้ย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 
อ๋อโทษโทษคิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
ถ่ายนะถ่ายนะถ่ายนะ
โอ้ซันตูดมึงเปื้อนเนี่ยเดี๋ยวกูดูตูดให้
เฮ้ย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 พี่ชายหนูพี่ชายหนู
นั่นมานั่นมานี่มา
ไปไหน
มานี่มา
ไปไหน
เนี่ยอันเนี้ยห้องพ่อแม่พี่ ไป พี่ไม่ได้เอาน้องแล้วกันฮะ หยอกเล่นหยอกเล่นไปกินเหล้าต่อไป
เธอ รู้ตัวบ้างไหม ว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอ รู้ตัวบ้างไหม ว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม